สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
น้องเซญ่าค่ะ
มามาโอค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำอะไรคะ
เราจะมาทำ
นี่เลย นี่ค่ะ
โฟมฟัน
Magic corn นะคะ แล้ววันนี้น้องเซญ่าก็เป็นสโนไวท์ด้วย สโนไวท์จะมาทำ Magic corn ปั้นได้ น้องเซญ่าคะไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อย นี่และข้างหลังหลากหลายสีด้วยค่ะ แต่วันนี้น้องเซญ่าและมาม่าโอไม่ได้มากันสองคน เรามีใครคนพิเศษคนหนึ่งมาด้วยใช่ไหมคะ น้องเซญ่าทำอะไรคะ
รถไฟ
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 จะไปไหนคะ
แต่ละคน
กำลังจะไปไหนนะ
รักคน
จะไปรับคน
แต่ละคน
ที่ไหนอ่ะ
บ้า
ที่บ้าน เซย่าของมาม่าคืออะไรอะคะ
ไม่รู้
<laughs> ขนาดน้องเซย่ายังตอบว่าไม่รู้ แปลว่ามันไม่เหมือน เหมือนมาม่าทำอะไรคะ
อะไรอะคะ ดอกไม้เหรอ
ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้วิเศษ อุ้ยของพี่คณะสวยอ่ะ
ดูไม่เหมือนดอกไม้เลยอะ
แต่เหมือนกว่าของมาม่าโอนะ
ของเซย่าเป็นรถไฟ
ไม่เหมือนกังหันมากเลย
<laughs>
อันนี้เป็นอะไรไปแล้วเนี่ย
เป็นอะไรไปแล้วเนี่ย เสียใจเสียพูดอย่างนั้นได้ยังไง มาม่าบอกมาม่าทำอะไรคะ
ทำไมทำอะไรไปอะคะ
มาม่าบอกทำอะไร ทำดอกไม้
แต่ว่าทำไมถึงมันไม่ค่อยเหมือน
เอาของมาม่ากับของพี่คณะใครเหมือนกว่ากัน แต่ย่าดูดีๆดูดีๆ
เริ่ม
เสร็จแล้วเว้ย ของมาม่าโอสวยไหม ดอกไม้วิเศษอ่าแล้วของพี่คะน้าล่ะคะ
นี่ค่ะของคณะ
โอ้โห
มีมีใบไม้ด้วยของมาโอ๋ไม่มีใบไม้นะ
แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง <laughs> ไม่เขินนะ <laughs> รู้สึกว่าของน้องคะน้าจะเหมือนกว่านะแล้วสวยกว่าอ่าตอนนี้เราก็ได้ผลงานที่เสร็จเรียบร้อยกันแล้วนะคะของพี่คะน้ากับของมาม่าโออ่าถ้าเกิดน้องๆอยากเล่นนะสามารถเล่นแบบนี้ได้นะคะง่ายๆเองแค่จุ่มน้ำแล้วก็เอามาติดแบบนี้แล้วก็จะเป็นรูปร่างที่น้องๆต้องการนะคะ อ่าวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องคะน้ามากนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ แล้วถ้าใครอยากจะติดตามคณะนะคะ ก็ไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ที่คณะคิสค่ะ
เกิดเพื่อนๆนะคะต้องการคุยกับมาม่าโอและน้องเซญ่านะคะไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์นี้ได้เลยค่ะหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code นี้นะคะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ